ต้นที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็ไม้มงคล ต้นว่านนะครับพญานาคราชนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนกระถางจากเล็กๆนะครับ เปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้นนั่นเอง แล้วก็ ชำไว้ที่ใต้ต้น โพเจ็ดสีครับเห็นไหมต้นโพเจ็ดสีเนี่ย ใบมีครบทุกสีเลย <laughs> นี่นะครับก็ ต้น พญานาคราชนะครับ สวยงามมากเลยเห็นไหม นี่เหมือนกับท่านกำลังโผล่ ขึ้นมาเลยนะครับ สวย แล้วก็ใต้ต้นโพนาคราชนี่ก็มีต้นไม้ สวยงามเยอะแยะ มากมายมากมายกายกองนะครับ นี่ก็เลยจัดมุมให้เหมือนกับแต่งสวย แต่งสวนให้สวยๆนะครับนี่ สำหรับคนรักต้นไม้ก็อย่างนี้แหละครับ วันๆไม่ไปไหนครับ <laughs> ปลูกแต่ต้นไม้ครับ แต่อันนี้ต้นคะน้านะครับ นี่ ปลูกทุกอย่างได้กินกินทุกอย่างที่ปลูก ครับ สวยงามมาก